สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงอู่ซ่อมรถ แว็บแรกที่คนส่วนใหญ่นึกถึง นั่นก็คือสถานที่ที่สกปรกเลอะเทอะ มีฝุ่น ไม่น่าดู แต่ที่ลุงจะมาแนะนำให้รู้จักในวันนี้ครับ นอกจากฝีมือในด้านของการซ่อม มีความชำนาญแล้ว รูปแบบการให้บริการเนี่ยเหมือนกับศูนย์บริการครับ แต่ที่สำคัญก็คือราคาซ่อมแบบอู่
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา อู่ที่ลุงว่านี้ก็คือ Mercedes Benz BAS หรือเราเรียกสั้นๆว่า Benz BAS ครับ ซึ่งเป็นศูนย์บริการหรือว่าอู่ซ่อมแบบครบวงจร ตั้งอยู่ที่อำเภอคลองหลวง อยู่ฝั่งตรงข้ามมกรุงเทพรังสิตตรงบริเวณสะพานกลับรถพอดีครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณต้นนะครับ ผู้จัดการทั่วไปของ Benz BAS กันครับ สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับพี่
ที่เนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะต้องเรียกว่า Benz BAS หรือว่า Benz Bus ครับ
เบนซ์ BAS ดีกว่าครับ
และคำว่า BAS ครับมันย่อมาจากอะไรครับ
บุญอนันต์ ออโต้เซอร์วิสชื่อบริษัท
ที่เนี่ยเปิดมาแล้วกี่ปีครับ
จริงๆเราเริ่มจากการซ่อมแก๊สรถยนต์ประมาณ ยี่สิบ ปี ตรวจสภาพรถแก๊ส ซ่อมแก๊ส ติดตั้งแก๊ส
ครับ
นะครับ แล้วก็มันจะมีรถแก๊สที่เป็นรถเบนซ์นะครับ เอ็นจี
อือฮึ
ที
ครับ
ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง
ครับ
นะครับลูกค้าก็สอบถามว่าทำไมไม่ซ่อมเบนซ์ด้วยทำไมไม่ซ่อมรถด้วยอะไรเนี่ยทำไมทำอะไรแก๊ส
อ่า ครับ
กอบกับเรามีทีมงาน
ครับ
เราก็เลยลุยเลย
ครับ
ลองดู
เมาส์นิดนึงส่วนหนึ่งเพราะเราก็ใช้อยู่แล้วด้วยป่ะเลยทำอูเลย
เราใช้ด้วยเราใช้ด้วยเรามีเบนซ์อยู่ด้วยใช่ครับเราใช้อยู่ก็เลยใช้เองซ่อมเองแล้วกัน
ครับ เปิดในส่วนของศูนย์บริการเกี่ยวกับเรื่องเบนซ์ตอนนี้ครับ
ครับผม
ได้กี่ปีแล้ว
เต็มเต็มเลยประมาณสองปีกับสักสองสามเดือน
อย่าบอกในช่วงโควิดเนี่ยนะเปิดได้ด้วย
เปิดช่วงโควิดเลยสวนกระแสสวนกระแส
เท่าที่ผมรู้เนี่ยโซนรังสิตปทุมธานีนครนายกอยุธยามาซ่อมที่นี่หมด
ใช่ครับ
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราซ่อมประมาณกี่คันได้ครับค่าเฉลี่ย
น่าสักหกเจ็ดสิบคันนะครับน่าจะประมาณนี้
ขึ้นอยู่กับเคสไหมง่ายยากด้วยป่ะ
ก็มีส่วนก็แต่ว่าเฉลี่ยประมาณนี้
มีส่วนด้วย และตัวพื้นที่ซ่อมอะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอยอย่างเงี้ยเรารองรับได้ประมาณกี่คัน
รวมพื้นที่จอดด้วยนะครับก็ประมาณในโรงอะสักสิบสองคันสบายๆ
สิบสองคัน
ใช่ครับ
แต่ที่จริงด้านหลังอีกเพียบ
จอดรอได้อีกยี่สิบสามสิบคันสบายๆ
คุณต้นและที่ BAS อะครับที่เราบอกว่าเป็นศูนย์บริการแบบครบวงจรเราทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าทุกอย่างนะยกเว้นสีงานตัวถังแค่นั้น
ทุกอย่าง ยกเว้นสี อ๋อก็คือช่วงล่างตัวถังเครื่องยนต์
เครื่องยนต์เกียร์ระบบไฟฟ้าทำหมด
อ่าระบบไฟฟ้า ซันรูฟ
ใช่ครับทำหมดทำหมด
โอเคผ่อนดาว
ไม่ไม่
โอเค
ไม่ไม่ไม่
รถที่เราซ่อมอะครับ อยู่ในช่วงไหนถึงช่วงไหนบ้างครับ หมายถึงว่าถ้าเป็นปีอะครับ หรือว่าเป็นรุ่นก็ได้ เราสตาร์ทตั้งแต่รุ่นไหนมา
จริงๆตั้งแต่ศูนย์แปดนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ตัวท้ายๆแล้วขึ้นมาสองหนึ่งสอง
อ่า
ดับเบิลยู สองศูนย์สี่
อ่า
อะไรครับ
ครับ
จะมีลูกค้ากลุ่มนี้เยอะหน่อยแต่ถ้าเก่ากว่านั้นก็ยังมีเข้ามาใช้บริการอยู่
ครับ
เราก็มีทีมงานรองรับอยู่
ใช่ไหมครับอย่างคันนู้นใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
น่ะเห็นหล่อๆหนึ่งสองเก้า
อันนี้หล่อจัด หล่อจัด
เห็นบอกว่าไมล์แปดหมื่นเจ้าของมือเดียวจริงอะ
มือเดียวแปดหมื่น
เป็นคุณผู้หญิงด้วย
กินผู้หญิงมีอายุด้วยนิดนึง
โอ้ยสุดอะ
ใจรัก
ถ้าแกเปลี่ยนใจทักนิดนึงนะครับ
ผมก็จ้องกันอยู่เหมือนกัน
อะไรทำให้ B A S ถูกพูดถึงในกลุ่มของลูกค้าบ่อยๆแถวย่านนี้ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องความจริงใจ
ความจริงใจ
นะครับในงานซ่อม
ครับ
นะครับไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบราคาถูกตรงไปตรงมา
อันนี้ผมคุยอู่หรือผมคุยเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ย
ครับโอ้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 ครับ
โอ้โหนะโอเค และนอกจากนั้นมีอะไรอีกครับ
จริงๆเรามีเช็ครถฟรีถึงบ้านในกรณีที่รถขับไม่ได้
service นะฮะ
นะครับมีช่างไปดูเบื้องต้น
ครับ
ไปดูเบื้องต้นถ้าขับกลับได้ก็ขับกลับมาถ้าขับกลับไม่ได้เรามีบริการรถสไลด์ซึ่งเป็นของเราเองนะครับไปรับไปส่งได้ก็ราคาก็จะถูกกว่าสไลด์ทั่วไป
ครับ อืม อ๋อ อ๋อเพราะว่ารับมาเอามาซ่อมที่อู่อยู่แล้วและเกี่ยวกับเรื่องระยะทางมีผลไหมครับเราตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามมอกรุงเทพรังสิตถูกว่าไกลขนาดไหนเราจะไปรับได้หรือเราจะไปดูให้ได้
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ครับผม ก็ผมว่าสักสิบห้าโลยี่สิบโลในเป็นวงกลมเนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วนะ
ครับ ก็คือรัศมีสิบห้ากิโลนะครับจากสถานที่ตั้งของเรา
ดูแลลูกค้า รัศมีใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
และลูกค้าใช้แบบเคสแบบนี้เยอะไหม
ก็มีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าในกรณีที่แบบพี่รถสตาร์ทไม่ติดทำไงได้บ้าง
ครับ
ส่วนใหญ่เราไปดูเบื้องต้นให้โอเคถ้าทำได้ก็ทำทำให้เขาเลย
ครับ
นะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องคุยกับเขา
และอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติว่ามันมีอาการที่เราแบบสามารถซ่อมหน้างานได้เล็กๆน้อยๆทำให้รถมันสตาร์ทติดได้เงี้ยอย่างนี้ค่าใช้จ่ายเราชาร์จไหม
ไม่ชาร์จเลยบางทีนิดหน่อยไม่เก็บด้วย
สมมติแบตเสียแบตตายอ่า
พ่วงไปก็กลับไม่เก็บนิดหน่อย
อ่าพ่วงไปก็กลับหรือว่าถ้าเราซื้อไปเปลี่ยนก็คิดค่าแบตแค่นั้นเลย
ใช่ ใช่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 
โอ้เจ๋งเลย และอย่างในเรื่องของการสไลด์อะครับเวลารถลูกค้ามีปัญหาเนี่ยไปรับสไลด์มาด้วยไกลสุดเคยไปถึงไหนถ้าเป็นลูกค้าประจำเนี่ย
ครับผม ลูกค้าประจำเหรอ
อยุธยาเกินไหม
มีสระบุรี
สระบุรีเลยอะ
ตอนตอนนี้นะไกลสุดสระบุรี
ไกลไกลสุดสระบุรี
อ่ารับรถมาซ่อม
อืม
ครับผม
เออแต่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมว่าการที่ ศูนย์บริการหรือว่าอู่ซ่อมอ่ะมีรถสไลด์เป็นของตัวเองเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการทำงานได้เยอะ
ครับผม
อาจจะเป็นรถสะสมเขาไม่อยากขับมาแต่เขาอยากเอามาเช็คเอามาอะไรเงี้ย
ครับ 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 ส่วนใหญ่ก็จะเจอลูกค้าพี่ๆผู้หญิงนะครับค่อนข้างกังวลบางทีรถก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ
ครับ ครับ
แต่แบบไม่กล้าขับและมีเสียงนิดๆหน่อยๆ
อ่า
มายกยกให้หน่อย <laughs> ยกให้หน่อย
อ๋อคุณต้นอันนี้จริงไหมครับผมเคยได้ยินจากลูกค้าที่มาซ่อมที่เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตอนแรกเขาเข้ามาที่เนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นศูนย์บริการ
จริงจริงพี่บางคนมาขอราคา
ขอราคาที่ขอราคา
มาขอ test drive <laughs> นึกว่าเราขายรถใหม่ด้วย
นึกว่าขายรถใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่จริงเลย
เพราะดูด้านนอกนะมันดูไม่รู้เลยนะนะมันเหมือนตามคอนเซปต์เลยตามสโลแกนเลยนะโอ้โหเราเนี่ยมาอย่างศูนย์บริการนะแต่เราซ่อมอย่างราคาอู่อย่างเงี้ย
รุ่นนี้มีรถไหมโทรมาถาม
ครับ
มีรถพร้อมเลยไหมพร้อมขายเลยไหม
เฮ้ยหรือมันควรเปิดเพิ่ม
มีแบบนี้ เฟสหน้าเฟสหน้าเฟสหน้า
เอาเฟสหน้าอีกเหรอแล้วพื้นที่ยังเหลือเยอะจัดได้หมด
เหลือเยอะเหลือเยอะ
และในเรื่องของอะไหล่ครับมือหนึ่งมือสองเรื่องการจัดหาทำอะไรได้บ้างครับ
โอ้จริงๆต้องบอกว่ามีทุกอย่างนะ
มีทุกอย่าง
อะไหล่แท้
ครับ
อะไหล่เทียบ
ครับ
โอ อี เอ็ม
ครับ
มือสอง
ครับ
หรือแม้กระทั่งลูกค้าเอาอะไหล่มาเอง
ได้
ได้ได้หมดเอาที่ลูกค้าโอเค
อ๋อ ก็คือคุยกันแล้วแต่ประมาณอย่างนี้หรือว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นรถรุ่นเก่าๆเงี้ยอาจจะหามายากลูกค้าหามาได้เราก็เอามาทาง
ใช่ ใช่ อ่า อ่าลูกค้ามีกลุ่มมีอะไรเงี้ยเขาเอามาให้เองได้ไหมเราบอกได้ก็ตกลงราคาค่าซ่อมกัน happy ทั้งสองฝ่าย
อ๋อถ้าอย่างนั้นแสดงว่าก่อนการซ่อมเนี่ยเรามีการคุมราคาค่าซ่อมก่อนสิเราคุยในเรื่อง
ประเมินราคาก่อนทุกครั้ง
เราประเมินให้ก่อน
ประเมินก่อนทุกครั้งที่จะซ่อมแจ้งทุกครั้ง
แล้วถ้าประเมินแล้วไม่ซ่อมอ่ะ
จริงๆเราไม่คิด
จริงๆเราไม่คิด
ไม่คิดเลย
เฮ้ยแต่บอกภายในรัดตัวเลยนะ
<laughs> ไม่คิดไม่คิดจริงๆไม่คิดจริงๆก็คือ
ไม่คิดจริงๆ
สามารถมาดูได้เอาหน้าวันหนึ่งก็ต้องนึกถึงผมแหละ
ก็ เพราะเป็นแบบนี้ป่ะแหมคนติดตึมนะเนี่ย
ใช่ <laughs> นึกถึงผม
เอออะไหล่เนี่ยงานซ่อมมาตรฐานของเรานะเราใช้เป็นอะไหล่แท้
จริงๆส่วนใหญ่ เราจะแจ้งอย่างนี้
ครับ
ในกรณีบางตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างแล้วกันยางแท่นเครื่องเนี่ย
ครับดี ครับ
เราบอกลูกค้าเลยพี่แท้นะครับ
อืม
จบที่สุด
จริงอันนี้เห็นด้วย
อ่าแต่บางตัวลูกหมาก
ครับ
ปีกนกอะไรต่างๆนะสามารถใช้
ครับ
โอ อี เอ็ม ได้เราก็จะนำลูกค้า
อ่า
แต่เราก็จะแนะนำทั้งแท้ทั้งเทียบลูกค้าพึงพอใจตรงไหนแต่ถ้าอันไหนจำเป็นต้องใช้แท้ เราก็ขออนุญาตลูกค้าเลย
เราก็บังบังคับเลยเพราะมันเกี่ยวกับในเรื่องของการซ่อมนะไม่งั้นเดี๋ยวซ่อมไปแล้วมีปัญหาเนาะเราเคลมไม่จบ
ได้ ใช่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 เราเคยเจอเราถึงแจ้งได้ไง
อ่า
บางตัว โอ อี เอ็ม มันเอาไม่อยู่จริง
ถ้าอย่างนี้ก็คุยในเรื่องของราคาค่าซ่อมได้ในระดับหนึ่งเลย
ๆใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เขากลัวกันนักเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเหลวครับ
ครับผม
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
ครับ
ที่นี่ใช้ยังไงครับ
เน้นแท้อย่างเดียวครับผมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เน้นแท้อย่างเดียว
อันนี้เห็นด้วยเนาะเคยเจอเหมือนกันรถเนี่ยไปได้มาอุ้ยขับไม่ดีอะไรไม่ดีเลย
ครับ ครับ
และพอมาลองเช็คดู
เปลี่ยนของเหลวหาย
ใช่เปลี่ยนของเหลวหายเพราะว่า
ใช่เปลี่ยนของเหลวจบ ใช่
ไปใช้เขาไม่ได้ช่างเฉพาะเขาก็บอกว่าอันนี้มันใช้แทนกันได้อะไรกันได้แต่พอมาใช้แล้วจริงๆล้วนใช้นานๆพัง
ใช่ครับ ใช่ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแนะนำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แนะนำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับแต่น้ำมันก็ยังโอเคยังมีเรามีอีกตัวนึงคือเป็นโมบิลเป็น sub
อืม
brand ให้ลูกค้า
อ่า อ๋อฮะ
ซึ่งจริงๆโมบิลก็โอเคเขาเขาเคยผลิตให้เบนซ์ณช่วงหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งน้ำมันก็ค่อนข้างโอเค
ก็แสดงว่าเวลาเราดูตารางเทียบเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่าอ๋อเราใช้ตัวนี้เทียบได้
ใช่
มันก็ไม่แปลกนะกับการที่ใช้แบรนด์นี้ถูกไหมครับผมว่าในต่างประเทศเขาก็ใช้กันอยู่
ใช่
<laughs> มันก็มีการแนะนำมาบางทีผมเคยเจอรถบางรุ่นอ่ะเขาก็ติดมาเลยว่าถ้าตัวนี้ไม่ได้ให้ refer ตัวนี้ก็มีในรุ่นเก่าๆนะคุณต้นและกลุ่มลูกค้าของทาง
อ่าใช่ใช่
B A S ครับส่วนใหญ่เป็นใครครับ
จริงๆโอ้โหทั่วไปนะพี่พนักงาน นักศึกษาเจ้าของกิจการ
เหรอ
รวมทั้งเต็นท์รถ
เต็นท์รถด้วย
เต็นท์รถ
นี่กลายเป็นร้านหลังบ้านให้เขาด้วยเหรอเนี่ย
เหมือนประมาณเขาซื้อรถมาลูกค้าใช้อยู่โซนนี้เต็นท์รถโทรหาเราดูแล
ครับ
service ให้หน่อยซึ่งก็มีหลายเต็นท์ที่แบบใช้บริการเราอะไรเงี้ยรวมทั้งลูกค้าที่ซื้อรถมาซื้อประกันเครื่องยนต์เพิ่มอ่าก็จะเข้ามามีหลายประกันที่จะเข้ามาให้เราดูฮะ
อ๋อ อ๋อ หมายหมายถึงว่าลูกค้าที่เขาซื้อประกันภัยแล้วก็ในตัวประกันเขามี
ดูให้
option ประกันเกี่ยวกับเครื่องยนต์เพิ่มอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเขาก็ส่งมาที่คุณต้น
ใช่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  ใช่ใช่
เออดีแฮะ
ดีครับ ก็มีลูกค้ากลุ่มนี้เยอะเหมือนกัน
อย่างนี้ก็เป็นมิตรกับย่านนี่แถวเนี้ยรอบๆและความชำนาญของ
เป็นมิตรเป็นมิตร
บี เอส นะครับเราถนัดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเครื่องยนต์ช่วงล่างหรือว่าอะไรครับ
จริงๆก็เครื่องยนต์ช่วงล่าง
เครื่องยนต์กับช่วงล่างเป็นหลัก
ส่วนไฟฟ้าเราก็จะมีทีมงาน
ทีมงานมาช่วย
มีพันธมิตรที่มาช่วยในในกรณีที่มันลึกมากๆนะครับเราก็จะมีทีมหรือว่าทีม support หรือว่าอู่ในเครือที่รู้ๆจากกันก็ก็จะแชร์แชร์กัน
ผมว่าก็ไม่แปลกนะเพราะว่าส่วนใหญ่สมัยนี้รถระบบไฟฟ้ามันเยอะมากขึ้นและอย่างในเรื่องของระบบไฮบริดนะครับเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยที่เนี่ยถือว่าจบได้ดีในระดับหนึ่งเลยแทบจะครบเลยมีอะไรบ้างครับแชร์นิดนึง
ครับผม ก็อย่างเช่นอินเวอร์เตอร์หรือแบตไฮบริดในกรณีที่มันเสียรื้อมาแล้วเสียไม่เยอะมันสามารถซ่อมได้
ครับ อ่า
นะครับในราคาที่จับต้องได้
ประมาณได้ไหมกระซิบคร่าวๆ
ถ้าซ่อมอ่ะมันมีตั้งแต่ห้าหมื่นถึงไม่เกินแสนอันนี้ในกรณีซ่อม
ห้าหมื่น แล้วถ้าอย่างอินเวอร์เตอร์ครับ
อันนี้คืออินเวอร์เตอร์แต่ถ้าแบตเตอรี่อ่ะผมว่าไม่น่าเกินสี่หมื่น
อ๋ออย่างนี้คืออินเวอร์เตอร์ แบตเตอรี่ไม่เกิน สี่หมื่น
ใช่ครับ
ถ้ามันไม่เละมามากเนาะ
ไม่เละมากใช่ใช่
และนอกเหนือจากนั้นเกี่ยวกับพวกตระกูลไฮบริดนะครับของ Mercedes Benz ต้องระวังอะไรไหมอันนี้ขอคำแนะนำหน่อย
ถ้าจริงๆเลยเนี่ยเราเจอหลักๆอ่ะลูกค้าเนี่ย รถไม่ค่อยได้วิ่ง จอดนานๆเนี่ยไม่มีการสตาร์ท
อืม
เราจะเจอรถจอดเสียบ่อยกว่ารถวิ่งอันนี้อันนี้ในประสบการณ์ในประสบการณ์ที่เคยเจอ
เออนี่จริง จริงจริงเห็นด้วยเหมือนอย่างพวก
ใช่ใช่
ดับเบิลยู สองสองศูนย์น่ะ
ใช่
ผมว่าวิ่งอ่ะไม่พังแต่จอดทิ้งนานๆมาพัง
ใช่ จอดพังใช่ใช่
เออ
เราก็พยายามจะแนะนำลูกค้าอย่างน้อยก็สองวันสตาร์ทให้เราหน่อย
อ่า
ขับมันออกไปสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันอายุมันจะได้นานขึ้นนะ
ครับ ถ้าเขาไม่อยากขับเขาเอามาให้เราขับก็ได้เราก็ชอบนะ
แจ๋วเลยนะ
<laughs> ใช้รถฟรีดีที่สุดงั้นเดี๋ยวรบกวนคุณต้นพาเดินชมอู่นะครับว่ารถที่เข้ามาซ่อมวันนี้เขามีรายการซ่อมเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง
ใช่ครับ ได้ครับ
คุณต้นคันนี้มาซ่อมเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ คันนี้มีไฟโชว์
ครับ ไฟโชว์
ใช่ครับมีออกซิเจนเซนเซอร์
โอ ทู
โอ ทู เซนเซอร์
อ๋อเหรอฮะ
แต่ปัญหาคือไม่จบ สายไฟน่าจะมีปัญหาระบบไฟ
เพราะ คือหมายถึงว่าระบบไฟช็อตอย่างเงี้ยเหรอครับแล้วก็เลยฟ้องให้
น่าจะ
โอ ทู sensor มีปัญหา
ใช่ใช่น้องไล่กำลังไล่ wiring อยู่
อ
อื
ม
ม
ก็อย่างนี้ก็แสดงว่าเราก็ต้องมีแบบพวกไดอะแกรมของระบบทั้งหมดอย่างเงี้ย
ได้มีหมดมีหมดมีหมดใช่ครับใช่ครับมีทุกรุ่น
อย่างเคสนี้ซ่อมนานไหมครับ
เรื่องระบบไฟเนี่ยตอบยากตอบยากระบบไฟตอบยากแต่อย่างน้อยก็ต้องมีสักสัปดาห์หนึ่งครับ
เคสหามันยากเนาะเนาะ สัปดาห์นึงเลยนะ
ใช่ห้าถึงเจ็ดวันแน่ๆถ้าในกรณีที่มันหาไม่เจอเลย
อืม
ต้องมีห้าถึงเจ็ดวันแต่กรณีที่ไล่แล้วจบจริงๆสองสามวันก็
อืม
เรียบร้อย
อืม และค่าบริการเท่ากันไหมเนี่ยห้าวันกับเจ็ดวัน
เท่ากันพี่ เราไม่ได้นับชั่วโมงเนาะเราซ่อมเป็นเคสใช่เราซ่อมเป็นเคสเราเรานับเป็นเคส
ไม่ได้นับชั่วโมง อะไร ในตัวสองศูนย์สี่อะครับมันมีอาการประจำรุ่นอะไรที่เวลาคนใช้แล้วต้องกังวลกันบ้างไหมครับ
รุ่นนี้ตัวนี้เครื่องสองเจ็ดหนึ่ง อี โว
ครับ
นะครับเอ่อน่าจะมีที่เฟือง Advance
แอดวาน
ตัวหลัก
ค่าซ่อมค่าใช้จ่ายเดี๋ยวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ของแท้เนี่ยสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปดก็ซ่อมได้ละ
ครับ
โอ อี ก็สักประมาณสักหมื่นแปด
ครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าแนะนำแท้หรือ โอ อี
จริงๆ Advance แนะนำแท้
อ๋อไอร้านแนะนำแท้นะครับเพราะว่าจบกว่าแล้วถ้าซ่อมไปแล้วเนี่ยกว่าเราจะมาเจออีกทีไม่สักประมาณกี่หมื่นโลกี่แสนโลครับ
เรื่อง part ก็ตอบยากเหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยแสน แสนห้าบวกแน่นอน
แสนห้าบวกแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเรามองว่าจ่ายประมาณอ่ะผมตีกลมๆสามหมื่นนะ
ครับผม
แสนห้าก็ถือว่ายอมรับได้เนาะ
ราคามันฟังได้นะราคาฟังได้
เออราคาราคายอมรับได้อยู่ฝั่งขวามือผมนี่คืออะไรครับคุณต้น
ใช่
รุ่นไหน
ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง
คันนี้มาซ่อมในกรณีไหนครับ
คันนี้เครื่องฮีทน้ำแห้ง
อุจจา
<laughs> เปลี่ยนฝาสูบเรียบร้อย
เปลี่ยนเฉพาะฝา
เปลี่ยนเฉพาะฝา
อย่างนี้ค่าใช้จ่ายแพงไหมถ้าเฉพาะฝาไม่หนักมากนะ
ไม่หนักมากสามหมื่นน่าจะอยู่ในกรณีที่มันไม่ร้ายแรงนะไม่ได้ร้อนแบบฮีทถึงควันขโมงโฉงเฉงอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนฝาก็จบ
อ่า และอาการประจำรุ่นของรถรุ่นนี้มีอะไรบ้างครับ
เครื่องตัวนี้คล้ายๆกับ สองศูนย์สี่ ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะ
เมื่อกี้เลย
หลักๆก็จะมีเฟิร์สวันแล้วก็เพิ่มเติมคือมี
Advance
อี ซี ยู ถึงณจุดหนึ่ง อี ซี ยู ช็อต
ช็อต
ใช่ต้องส่งซ่อมส่งซ่อมได้
ค่าส่งซ่อมแพงไหมครับ
หมื่นน้อย
ถ้ามึงกำตังมาหมื่นห้านี่พอ
ๆสบายเลย
มีเหลือตังกลับบ้าน
เหลือกลับบ้านนั่งจิบกาแฟได้
โอเคแค่จิบกาแฟนะ
สบายสบาย
ถ้าเป็นในเรื่องของ อี ซี ยู เนี่ยเวลาเอามาซ่อมที่นี่แล้วระยะเวลาในการซ่อมนานไหมครับ
อี ซี ยู ประมาณสี่วัน
ซ่อมและการรับประกันนี่เป็นไงครับถ้าเป็น อี ซี ยู
เรารับประกันให้หกเดือน
ถ้าสมมุติว่าเรายก อี ซี ยู ใหม่เราเปลี่ยนใหม่นี่ตกเท่าไหร่
เคยเช็คคร่าวๆต้องมี สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น
โอ้โหราคาซ่อมน่าครบกว่าเยอะเลยอ่ะ
ต้องมีต้องมีแต่ซ่อมแล้วก็จบเพราะว่าซ่อมก็คือซ่อมทุกจุดที่อาการประจำรุ่นอ่ะชอบเสียตัวเนี้ยเราก็เปลี่ยนชุดเนี้ยแล้วมันก็จะใช้ได้ยาวๆถ้าช่างเขาจะเรียกสตาร์เนาะช่างเบนซ์แต่ว่าศัพท์นี้ก็เครื่องมือวิเคราะห์รถเบนซ์
แล้วเนี่ยครับมันคือกล่องอะไรครับ ครับ แรกๆนะผมอายมากๆมันเรียกว่า star star ผมมานั่งดูเนี่ยว่ามันมันเป็นรูปดาวตรงไหนวะ
เออใช่อะไรมันคือดาวเนาะ
ถ้าจะมาเสียบเช็คอย่างเงี้ยเสียตังค์ไหมที่เนี่ย
ที่นี่เช็คฟรีครับ
ที่นี่เช็คฟรีอ่าแล้วมีบางที่เขายังเก็บตังค์อยู่นะเวลาเราลิงก์เข้ามาปุ๊บเราก็มาดูผ่านในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับมาวิเคราะห์ได้
ใช่ครับใช่วิเคราะห์อาการแจ้งลูกค้าได้บางท่านยังไม่สะดวกซ่อม
ครับ
ประเมินราคาทิ้งไว้ให้ก่อน
ประเมินราคาแล้วคุมราคาซ่อมไว้กี่วันไหมมีปะ
ไม่ไม่ก็ส่วนใหญ่ ลูกค้าก็ไม่น่าเกินเดือนเดี๋ยวก็กลับมา
อ๋อเหรอ
อยู่ไม่ได้
โอ้ยแบบนี้ใช้กับผมไม่ได้เช็คราคาปีนี้ผมซ่อมปีหน้า
<laughs> ไม่ดีอย่างนี้
แล้วคันนี้ครับโดเห็นอย่างแรกเลยเดาเลยกล่องว่า
ไม่เลยคันนี้หนักเลยคันนี้ทั้งอินเวอร์เตอร์อันนี้เป็น อี สามร้อยนะ BlueTEC Hybrid
อ้าวโอ้โหแหมที่เราพูดถึงเลย
อินเวอร์เตอร์น้ำเข้าผ่าออกมาแล้ว น้ำเข้าซ่อมไม่ได้ อันนี้ต้องมีสองแสนกว่าบาท
ต้องมีสองแสนเลยเหรอไม่ไม่แล้วมันเกิดอาการน้ำเข้าได้ไงมันถือว่าเป็นอาการประจำรุ่นไหมอินเวอร์เตอร์น้ำเข้าเนี่ย
สำหรับ ใช่ครับต้องมีสองแสน คือผ่ามาบางทีก็เจอนะเราก็ตอบยากบางทีมันก็แค่ช็อตแต่นี่คือเห็นน้ำเลย
มันมันวิ่งลุยน้ำเงี้ยเหรอหรือว่าไงครับ
ผมว่ามีโอกาส
จริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนครับ
โอ้ใต้เครื่องอะ
มันอยู่ใต้เครื่องเลยอ๋อก็มีโอกาสมีความเสี่ยงที่เป็นไปได้อ๋อโอเค
เนี่ยตำแหน่งประมาณตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ย มีโอกาสมีโอกาส ใช่แต่มันก็ไม่ทุกคันนะที่น้ำเข้ามันมีโอกาส
ครับ ถ้าอย่างนั้นใครใช้รุ่นนี้ห้ามลุยน้ำ
ก็ลุยได้ลุยได้แต่ว่าเขาอาจจะลุยน้ำลึกหน่อยผมว่านะอันนี้คือจากการสันนิษฐานแต่คันนี้มันเป็นรถเต็นท์
อ๋อเหรอฮะ
เต็นท์รับเข้ามา
อ๋อ
แล้วก็แบบ
มาเจอ
เรียบร้อย
แจ็คพอต
แจ็คพอต
มามันก็ต้องซ่อมให้ไปต่อได้เนาะ
ต้องไปต่อได้
ถ้าอย่างนี้มือสองมีไหมครับอินเวอร์เตอร์
ก็อย่างที่ผมบอกแหละใน กรณีที่อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งก็คือ มันต้องย้ายเหมือนย้ายสมองอินเวอร์เตอร์ ของคันนั้นๆมาใส่ แต่คันนี้ไหม้หมดเลย
อ้าวแล้วทำไงอ่ะมันก็ต้องเขียนโค้ดใหม่ดิต้องซื้อใหม่ดิ
ใช่ต้องโค้ดใหม่ซื้อใหม่
อ๋อที่มันถึงสองแสนใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเป็นระบบป้องกันของเขาแบบแบบกันขโมยของย้ายของสลับของเนาะ
ประมาณนั้น ใช่ใช่แต่ถ้าสมมติในกรณีซ่อมได้เนี่ยหรือเรามีลูกเปลี่ยนไอตัวบอร์ดตัวนี้มันไม่มีปัญหาเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ย้ายมาใส่ได้
ครับ
ก็อยู่ประมาณสักแสนแสนนิดๆใช่ใช่
แสนนิดๆโหไปกลับเท่านึงเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าในกรณีที่ซ่อมได้เนี่ยก็สตาร์ทเริ่มต้นประมาณสี่หมื่นจริงๆแล้วถ้าของครบส่งซ่อมอะไรเนี่ยผมขอสักสิบวัน
สิบวันก็เสร็จ
ใช่เจ็ดถึงสิบวันน่าจะเสร็จแล้ว
และนอกเหนือจากนี้มันมีอาการประจำรุ่นอะไรไหมครับถ้าเป็นตัวตระกูลสามสามศูนย์ตัวเนี้ย
สามร้อย BlueTEC อะครับก็
ครับ
จะมีพวกฐานกรองน้ำมันเครื่อง
มันเกิดอะไรครับฐานกรองน้ำมันเครื่อง
รั่ว
รั่ว
น้ำมันเครื่องเข้าไปผสมกับน้ำ
อุตา
ใช่ สักแสนกว่าโลก็เจอเจอหลายๆคัน
แล้วมันวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย
ก็เปลี่ยนฐานกรอง
เปลี่ยนอย่างเดียว
ใช่ครับประมาณ เก้าพัน กว่าบาท
อีกแสนนึงก็เจอกันอีกประมาณนี้แหละครับหรือว่ายังไง
โดยประมาณมีโอกาสใช้ว่ามีโอกาสแต่ว่ามันก็ไม่ทุกคัน
มันก็ไม่ทุกคัน
แต่ว่าส่วนใหญ่สัก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเจอ
ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าถึงระยะเวลาก็ต้องพยายามเปิดมาหมั่นดูบ่อยๆประมาณนี้นะครับ
ก็ควรจะที่หมั่นดูก็คือมันแก้ไม่ได้แต่ว่าที่เราหมั่นดูก็คือเราจะไม่เจอเครื่อง overheat เพราะน้ำมันนี่จะเต็ม หม้อพักเลย
โหนี่น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวต้องคอยสังเกต
ครับ ต่อมานะพามาเจอนางงามเวลาเปิดฝากระโปรงมานะถ้าคนทั่วไปเห็นเงี้ยบอกว่าสกปรกแต่เราเห็นงี้เราก็บอกว่า แห้ง
แห้ง แห้ง เดิมๆแห้งๆ
เดิมๆแห้งๆอันนี้คือดีหรือไม่ดีเดิมๆแห้งๆโหแต่ดูคันนี้ก็ดูสมบูรณ์มากจริงๆอะครับ
<laughs> ใช่ จริงๆดีนะ จริงเป็นรถรถในฝันของใครหลายๆคนเลยนะ
ใช่ คันนี้ใส่หลังคาแข็งอยู่เนาะแสดงว่าถ้ายังเจ้าของเดิมน่าจะยังมีหลังคาผ้าอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ มีนะน่าจะมีผู้หญิงแกเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
มือเดียวเลยคันนี้ กำลังว่าจะจีบๆกันอยู่ว่าเบื่อยังเบื่อยังเลยครับ
อืมถ้าอย่างตัวเนี้ยมันเป็นรถในฝันของใครหลายคนมันมีอาการประจำรุ่นอะไรบ้างไหมครับหนึ่งสองเก้าเนี่ย
จริงๆไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับ
ห้ามตอบผมนะว่าไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่ใช่ไม่มีอะไรเยอะครับก็ service ทั่วไป
สวิตทั่วไป
service ทั่วไปใช่ครับหนึ่งสองเก้าไม่ค่อยมีอะไร
ครับ ในยุคนั้นเนี่ยถือว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ทนมากเนาะ
ทนทนครับทน
ที่ผมเคยเจอครับเกี่ยวกับหนึ่งสองเก้าเนี่ยผมเจอในเรื่องของระบบความร้อนมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็ทั่วไปเลยพี่ก็คือปั๊มน้ำวาล์วน้ำควรจะต้องเปลี่ยนแล้วก็
ปั๊มน้ำวาล์วน้ำ
ฟรีปั๊ม
ทีปั๊ม
อ่าใช้เป็นระยะมันก็เสื่อมแต่ว่าตอนนี้อะไหล่เยอะแล้วพี่ โอ อี เอ็ม ออกมาเยอะ
โอเอ็มออกมาเยอะ
รถมานานแล้วก็ผมว่าหลักพัน
หลักพัน
หลักหลายๆพันแค่นั้น
อ่ะโอเคไม่ข้ามหมื่นแล้วกันไม่ข้ามห้าหลัก
ไม่ข้ามหมื่นไม่ข้ามหมื่นใช่ครับ
โอ้ก็ดูน่าครบไปเยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่ไม่จุกจิกรุ่นนี้
แล้วรุ่นนี้ในเรื่องของช่วงล่างนี่มีอะไรน่าต้องเป็นห่วงไหม
ช่วงล่างผมว่าก็จริงๆก็ปกตินะ
เนาะ
ลูกมาก็ตามระยะเลย
ตามระยะอย่างเดียว
เสียเปลี่ยนดังตอนไหนก็มาเช็คอะไรครับไม่มีอะไรที่ต้องระวังล่วงหน้า
สำหรับใครที่จะหามือสองอย่างแรกนี่เรื่องสภาพก่อนเลยป่ะครับ
จริงๆอยากให้เน้นสำหรับตัวผมนะตัวถังเครื่องเกียร์ดีแค่นั้นพออย่างอื่นมันต้องมาปั้นเอา
อ๋อโอเคยังหาได้ยังอะไรได้อยู่ใช่ไหมครับ
เออ ใช่ยังอื่นหาได้แต่ถ้าเครื่องเกียร์ไม่ได้ ตัวถังโดนหนักๆเงี้ยมันก็ไม่ค่อยน่าครบแล้วใช่ครับไม่คุ้ม
ไม่คุ้มแล้วอืมแล้วอย่างพวก body part อย่างเงี้ยครับพวกไฟนงไฟหน้าไฟท้ายยังหาได้อยู่
ยังพอหาได้ครับยังพอหาได้
รุ่นนี้เป็นแก้วเนาะ
แก้วครับแก้ว
โอ้ยสบายใช้ไปเถิด
สบาย
อืมขัดได้ล้างได้แต่รื้อมาข้างในปุ๊บโคมดียังอยู่ก็เอาไปเคลือบใหม่ได้ก็ยังคุ้ม
ใช่ใช่ใช่ โคมพังก่อน
อืมจริงและคันนี้ครับหนึ่งในดวงใจผมอีกคันหนึ่งเลยเนี่ยผมว่าราคาขึ้นแน่ๆต่อไป
E Coupe E Coupe หล่อมากๆ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด
เราควรจะต้องเรียก W หรือต้องเรียก C สองศูนย์เจ็ด ดี
ถ้าตัวถังต้องเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด
เป็น W สองศูนย์เจ็ดนะครับ
ใช่ ดับเบิลยูสองศูนย์เจ็ด
อย่างคันนี้เข้ามาซ่อมในเรื่องของอะไรครับ
ก็จะมีพวกช่วงล่างครับเก็บงานช่วงล่างหน่อยรถลูกค้าเพิ่งซื้อมาไม่นานน้ำมันรั่วอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้
รถพวกนี้ครับถ้าเช็คตามระยะทางมันแพงมากไหม
จริงๆถ่ายน้ำมันเครื่องตอนนี้ของเราเองมันมีโปรโมชั่นน้ำมันเครื่องเบนซ์อยู่
ครับ
นะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย
สามพันเก้า สามพันเก้านี่กี่ลิตร
หกลิตร
หกลิตร สามพันเก้า
พร้อมกรองพร้อมค่าแรง
พร้อมกรองพร้อมค่าแรง
ใช่ครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือที่ผมบอกก็คือเป็นโมบิล
อ่า
อยู่ที่ สามพันสามร้อย พร้อมกรองพร้อมค่าแรงตอนนี้นะ
อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเอาเลย
ใช่ต้องบอกอย่างนี้เราไม่ได้ service เหมือนศูนย์บริการ
ครับ
ไม่เหมือนตรงไหนคือศูนย์บริการจะมีระยะ ห้าหมื่น ต้องเปลี่ยนผ้าเบรก
ครับ
ห้าหมื่น ต้องเปลี่ยนตัวนี้แต่ของเราเนี่ยเรามาดูมาเช็คสภาพ
ครับ อ่าเช็คให้
ถ้ายังโอเคอยู่ดูแล้วลูกค้ายังปลอดภัยอยู่
อ่า
เราก็ยังไม่เปลี่ยน
ก็ตัดออกไป
ให้ลูกค้าไปใช้เพราะว่า ห้าหมื่น ของแต่ละคน มันใช้ไม่เหมือนกัน
อ่า
นะครับประมาณนี้
บางคนถ้าไม่ได้เบรกเลยประมาณนี้
ใช่คนไม่เบรกเลย
อืม วันนี้ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ body ที่เป็นพวกซีดานนะครับ
ครับ
และพวก เอส ยู วี อย่างพวก Estate หรือพวก ที อี เงี้ย มีบ้างไหม
มีมีครับพอสมควร
ลูกค้าก็มีเนาะ
จี แอลเอ
นะ ครับ
จี แอล ซี
ครับ
จี แอล อี อะไรเงี้ย
ครับ
เอ็ม แอล
เอ็ม แอล
มีมีเข้ามาตลอด
จัดการได้หมด
จัดการได้หมดจัดการได้หมด
นะฮะ มีอะไรที่จัดการไม่ได้บ้าง คนที่บ้าน
<laughs>
<laughs> หรือไม่มีคือ
ไม่มีไม่มี
คือมาคุยมาปรึกษาได้นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ซ่อมหรือว่าจะตัดสินใจทางนี้ก็ไม่ได้คิดสตางค์ถูกไหมครับ
ครับ ไม่ได้คิดไม่ได้คิด
อืม
สามารถมาประเมินราคาก่อน
ครับ
มาดูวิเคราะห์เบื้องต้นให้ก่อนได้
และถ้าเกิดมีลูกค้าสนใจอยากจะมาใช้บริการ B A S เนี่ยติดต่อกับทางนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ถ้าสะดวกก็ขับรถเข้ามาหาเรา
ครับ
นะครับเราจะอยู่เยื้องๆมกรุงเทพ
ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามเลยคลองหลวงห้าสิบมานิดเดียวติดถนนใหญ่นะครับติดกับเกือกม้าที่จะกลับรถมากรุงเทพ
ครับ อืม
นะครับถ้าสะดวกก็ขับรถมาได้เลย
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่งแล้วก็เจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ด
ศูนย์ แปด สี่
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่ตัว
เจ็ด ใช่ครับ
โอเค
อ่าเป็นไอ ดี ไลน์ด้วยอ่าเป็น ไอดีไลน์ด้วยทักทางนี้ได้
ทักมาทางนี้ก็ได้
แล้วก็รวมถึง
ครับ
Facebook B A S ซ่อมเบนซ์รังสิตอยุธยานะครับ search ดูก็ขึ้นแล้วล่ะ
อ๋อโอเค ได้งั้นเดี๋ยวลุงขึ้นให้อีกทีแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับผม
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณต้นมากนะครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาอู่บริการเบนซ์แบบมาตรฐานศูนย์แต่ราคาซ่อมอู่ลุงแนะนำให้ลองมาใช้บริการที่นี่ดูครับเพราะที่นี่เป็นศูนย์บริการแบบครบวงจรมีรถสไลด์ให้ด้วยบริการนอกสถานที่ก็ได้มันทำให้ตอบโจทย์กับการใช้งานของคนในสมัยนี้ครับสามารถรองรับรถซ่อมได้เยอะและที่สำคัญไม่ไกลจากกรุงเทพจนเกินไปถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับ